เป็นยังไงอะ อะไรงอ ดันตูดมันนี่แล้วหรือมันจะขี้ ไอ้สีหมอกไม่เล่นกับมันเลยนะเธออะ ไปเล่นกับพ่อมึงนู่น เล่นกับพ่อมึงนู่น ไม่เอาไม่เลีย สีบอก สีบอกไม่สนใจเลยวะ อีล่างเป็นเนาะ เอาแล้วได้อยู่ตรงตูด เออขนทำไมมันอยู่ตรงกลางอันนี่นะ เห็นขนแล้วนะอยู่หน่อยนึงนะ ไปอีก มาอีกขึ้นมาอีกเออน่ะอะไรนะ อ่านหน่อย <laughs> เออมันคืออะไร เลียไข่มาเลย จะไปตีมันทำไม ไม้อยู่หน่อยแยะ นอนกันละ อย่าไปนอนทับน้องนะลูกๆ โอ้ยออกไม่ขาดคำ น้องลุกแล้ว สีมอก มันรู้จักชื่อตัวเองไหมเธอ เธอสีมอกมองเธอ สีมอก เราเล่นกับสีมอกหน่อยดิ เหมือน ไอ้โชคเลย เล่นแต่กับไอ้โชคเอา ถือไม้ทำไมล่ะจะไปเล่นกับมัน ลูกทุ่งอะเล่นบ้าง แดด ทำไมอ่ะ เป็นไร